สวัสดีเจ้า อาหารเหนือคุณพรฟู้ดมาอีกแล้วเจ้า วันนี้ข้าเจ้าจะแก๋งหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มใส่ไก่ และก็ใส่เห็ดถอบนะเจ้า คนเหนือเขาว่าเห็ดถอบเจ้า คนภาคกลางหรือทั่วๆ ไปเขาเรียกว่าเห็ดเผาะค่ะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเราก็พริกแกงเมืองเรามาผัดให้หอมกับน้ำมันแบบนี้ก่อนนะคะ คุณพรใช้ประมาณ 2 ช้อนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ผัดค่ะ ผัดให้หอมก่อนทุกคน ถ้าไม่หอมอย่าเพิ่งไปใส่ไก่ลงไป เพราะว่าพริก ผัดพริกทุกอย่าง แกงทุกอย่างต้องผัดให้หอมก่อนนะคะ มีกลิ่นขึ้นมานะคะ ให้เราให้จามก็ยิ่งดีเลยนะคะ <laughs> กลิ่นขึ้นจมูกหอมๆ แบบสามบ้านไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะทุกคน วันนี้คุณพรใช้เป็นไก่สองสะโพกค่ะ เราก็หั่นเอาเนื้อ แล้วก็สับๆ ตัดกระดูกให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็มาผัดแบบนี้นะคะ ผัดไก่ดูเหลืองแล้วค่ะ เราวันนี้คุณพรนำเสนอด้วยการเมนูที่เราต้องผัดทุกอย่างรวมกันอร่อยค่ะ ลองมาทำตามคุณพรนะ เราก็ใส่หน่อไม้ดองที่เราซื้อมาจากตลาดล้างให้สะอาดค่ะ แล้วเราก็ผัดกับไก่แบบนี้ค่ะ การที่เราอยากไม่ให้หน่อไม้ดอง เวลาเราซื้อหน่อไม้ดองมาจากตลาดจะมีกลิ่น กลิ่นหน่อไม้ดองจะมีกลิ่นแรงใช่ไหม เป็นหน่อไม้ดองที่เขาดองนานๆ เนาะ ดองปี๊บแบบนี้ค่ะทุกคน ให้ทุกคนใส่น้ำสะอาดลงไปนะ เอาน้ำเขาทิ้งไปเลยนะ ที่เขาใส่มาให้เรา แล้วเราก็เปลี่ยนเอาน้ำสะอาดของเราล้างใส่ด้วยนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะทุกคน แช่ก่อนนะคะ เพื่อดับกลิ่นของหน่อไม้นั่นเองนะคะ ลองไปทำตามนะคะ นี่คือเคล็ดลับของคุณพรค่ะ เราใส่น้ำสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ล้างเอาน้ำออกไปค่ะ แล้วไม่ต้องล้างอีกน้ำแล้วนะ ให้น้ำส้มสายชูติดกับน้ำเปล่าที่ติดหน่อไม้ดองน่ะ ติดไว้นั่นแหละค่ะ กลิ่นของเขาจะหายดีค่ะ แล้วเราก็มาผัดกับเห็ดเผาะของเราอีกรอบค่ะ วันนี้ค่ะ คุณพรใช้เป็นเห็ดเผาะที่ต้มแล้ว คุณแม่ของคุณพรนะคะ ซื้อมาแล้วก็ล้าง แล้วเขาก็ล้างให้สะอาด แล้วเขาไปต้ม ต้มเสร็จแล้วเขาไปแช่ช่องฟรีซให้เราค่ะ ตอนนั้นซื้อไปยังอ่อนๆ เวลาเราล้างแล้วก็ต้มให้สุก แล้วไปอัดช่องฟรีซไว้ เก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะทุกคน เราก็ผัดให้เข้ากันแบบนี้ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าให้ท่วมไก่แล้วก็ท่วมหน่อไม้ รอจนสุกก่อนนะคะ รอจนสุกทุกๆ อย่างก่อนแล้วเราค่อยมาเพิ่มเติมที่เราจะใส่ค่ะ วันนี้คุณพรนะคะจะใส่เป็นตับไก่ด้วยนะคะ ตับไก่คุณพรด้วย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแบบนี้ก่อน ปุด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 แบบนี้ก่อนค่ะทุกคน ดูแล้วว่าหน่อไม้ดองเราเริ่มสุก ไก่สุก เราก็ใส่ตับไก่ได้เลย เพราะว่าตับไก่เวลาเราไปผัดกับไก่จะทำให้มันเละนะคะ เรามาใส่ทีหลัง เพราะตับไก่มันนิ่ม แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะทุกคน ตับไก่นะคะ เราก็กดลงให้น้ำเดือดรอก่อนค่ะ รอให้ตับไก่สุกอีกรอบหนึ่งค่ะ รอจนน้ำเดือดบุดๆ ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณพรจะมาให้ดูต้นอะไรนะคะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าคุณพรปลูกเองทำเองค่ะทุกคน อันดับแรกเราจะใส่น้ำปลาไปก่อนนะคะ <laughs> ลืมบอกว่าคุณพรไม่ใส่ปลาร้านะ เมนูนี้เราไม่ใส่ปลาร้า เราจะใส่เป็นน้ำปลาแทน 2 ช้อนนะคะ น้ำพริกแกงเมือง เดี๋ยวคุณพรจะเขียนนะคะ ข้อความไว้ตรงน้ำพริกให้นะคะ นี่ค่ะ เรามาอวดต้น นี่ ก้มก้อของเรานั่นเองค่ะ คุณพรมาปลูกที่หน้าบ้านนะคะ หน้าร้านนะคะ เวลาทำอาหารก็เด็ดเอาแบบนี้เลย สดมาก เลิศมากค่ะ แล้วเราก็มาใส่ค่ะทุกคน นี่ อร่อย แล้วก็สะอาด ปลอดภัย ไม่มีสารพิษด้วย ลองมาทำตามคุณพรนะ ใส่กระถางไว้ทุกคน ไม่ว่าผักอะไรเราซื้อมาแล้วก็ใส่กระถาง เวลาปลูกรดน้ำ กินแบบธรรมชาติ ชาติอร่อยค่ะ แค่นี้เองค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะ อร่อยด้วย ลองไปทำตามวิธีคุณพรได้เลยนะ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน นี่ ถ้วยใหญ่ๆ เลยนะวันนี้ค่ะ ลองมาดูก่อนว่าถ้วยใหญ่ขนาดไหน ดูสิ <laughs> เต็มถ้วยใหญ่เลยทุกคน อันนี้ไม่ใช่ถ้วยเล็กๆ นะทุกคน ถ้วยใบนี้นะ ใส่แกงได้เป็นหม้อเลยนะ มันต้องแบ่งใส่ตู้เย็นไว้แล้วล่ะ วันนี้อ่ะ มันต้องแบ่งใส่ตู้เย็นไว้ละ กินไม่หมดแน่นอนค่ะ แบ่งกินเอา อย่าลืมนะคะ อัดบันทึกคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณพรด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ทุกคนค่ะ สวัสดีเจ้า